ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน Discord Anime Vanguard ครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ จะมาสอนวิธีการลง Rift โดยที่เป็น Solo Player วิธีที่การที่จะลง Rift เนี่ย แล้วการหาเซิร์ฟเวอร์ การหาห้องนะครับ รวมถึงการที่จะไปบอกด้วยว่า Secret ตัวล่าสุดเนี่ย อย่าง yhwach เนี่ย เป็นตัวละครที่สามารถการันตีในการหาได้ คือดวงกุดแค่ไหน แต่คุณลง Rift จนครบเนี่ย คุณสามารถการันตีตัวรับตัวนี้ได้เลยนะครับ หรืออาจจะดวงดีได้ 2%ก่อนด้วยวิธีนี้ เดี๋ยววันนี้ผมมาแชร์กัน คือก่อนอื่นเลยเนี่ย คุณต้องเข้าไปที่ Discord Anime Vanguard ก่อน พอคุณเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย กรณีที่คุณเป็น user ใหม่หรือ user ใหม่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเนี่ย มันจะมีช่องช่องหนึ่งตรงที่คำว่า Anime Vanguard นะครับ มันจะเขียนว่า LF อะไรอยู่สักอย่าง ลองหาดูผมจำไม่ได้เหมือนกัน คือก่อนหน้านี้ผมเพิ่งไปหามา มันเปลี่ยนว่า LF อะไรสักอย่าง พอมันขึ้นว่า LF อะไรสักอย่างที่มันเป็นรูปเหมือนเป็นอีโมจิล็อกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะให้ยืนยัน คุณก็ไปทำการยืนยันตัวตนอะไรให้เรียบร้อย Verify อะไรให้เรียบร้อย พอ Verify แล้วเนี่ย ห้องในการหาเพื่อนเล่นเนี่ย มันก็จะออกมาแบบนี้เลยนะ คือคุณสามารถหาได้ทั้ง Portal นะ Portal Tier 10 ที่เป็น Portal Love หรือก็คือหาพวกตัวละคร unit ใหม่นะครับ ไอค่าเงินช็อกโกแลตเนี่ย Ice Portal เพื่อหาโกจิต้าหรือหา T10 Portal Love Love Portal ครับ ลงคู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง key หลักในวันนี้คือ Rift ครับ Rift Open Fake Link Fake Link อะไรพวกนี้ คือทุกคนต้องลองดูดีๆนะครับ คือวิธีการจอยของผมเนี่ย มันจะจอย Open Rift จอยลิกะ VN วิธีการจอยของ Rift เนี่ย มันจะไม่เหมือนอันอื่นนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ Rift ที่มันเปิดเนี่ย มันจะเป็น Rift แบบว่า Lobby Server ซึ่ง Lobby Server เนี่ย มันจะไม่มีการ cap เซิร์ฟเวอร์มาให้นะครับ การที่คุณเนี่ยจะหาห้องที่สามารถเล่นได้เนี่ย คุณต้องไปดูชื่อของ User เขา ยกตัวอย่าง Rift Open อันนี้คือลงไม่ได้ ไอเขาบอก Rift Open คือมันไม่มีชื่ออะไรให้เลยแล้วเราจะตามไปได้ไง Fake Link คืออะไร Fake Link ก็คือแบบห้องนี้ส่วนใหญ่มันจะต้องปักลิงก์ด้วยนะครับ ก็คือปักลิงก์เซิร์ฟเวอร์ด้วยในประโยคอะไรเงี้ยเห็นไหมอันนี้ LF Rift Party ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะให้ DM ไป หมายถึงว่ามันจะมี 2 แบบเนาะ DM เข้าไปแล้วก็เล่นกันยาวๆ กับอีกอย่างหนึ่งคือหาชื่อ Rift Open in 30 minute อ่ะก็คือ 30 นาทีนี้ Rift กำลังจะเปิด อ่ะคุณเขาชื่อ VLX Nelly นะ ผมก็เปิดเข้าหน้า Roblox นะครับ คือในมือถือไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกัน ผมก็ไป search ชื่อคนนี้ VLX Nelly แล้วก็หาคำว่า people VLX Nelly เนี่ยคนนี้ VLX Nelly กำลังเล่น Anime Vanguard อยู่ให้กดเข้าไปหน้าโปรไฟล์เขาครับ แล้วกดจอย เนี่ยแล้วคุณก็จะได้เข้าห้อง rift ที่มันเป็น30นาทีแล้ว เดี๋ยวลองไปดูว่าจริงไหม คือมันจะมีเนี่ย30นาทีเห็นไหม rift เปิดอะไรเงี้ยแล้วเขาจะส่งชื่อมาเช่นคุณ N 0 26ก็ไป search ชื่อ N 0 26เดี๋ยวผมลอง search ดู นะครับผมจะลอง search ดู N 0 26ปั๊บ มีเหมือนกันเห็นไหมคุณ N 0 26แล้วคุณก็กดจอยตามไป อันนี้ผมเข้ามาแล้วในเซิร์ฟเวอร์ของคุณเนลินี่30นาทีจริงด้วยแล้วคุณก็มายืนรอทำนู่นทำนี่ในห้องนี้แหละก็รอไปครับเดี๋ยวก็รอลงไปคือถ้ามันมี ห้องที่มันเขียน10นาที rift จะเปิดอะไรเงี้ยคุณก็ต้องรีบเข้าไปนิดนึงแม่คือเซิร์ฟเวอร์มันจะเต็มแล้วคนมันก็จะไม่ออกกันทีนี้คือเขาก็จะยืนรอกันอย่างเงี้ยแหละ28นาทีทำนู่นทำนี่กันไปครับ เนี่ยคนนี้เป็นคนลงลิงก์ให้นะครับคุณเนลินั่นเองนะ พอหลังจากนั้นผมก็จะไปรอเดี๋ยวคนมันจะเข้ามาเรื่อยๆไม่ต้องห่วงตอนแรกคนมันจะยังไม่เยอะขนาดนี้หรอกเห็นปะคนเขาก็จะมายืนรอเล่นกันแหละ อันนี้คือวิธีที่แบบหา rift ได้ลงได้ 100% แล้วก็อัตราผ่านสูงก็มากเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่มาใช้วิธีนี้ ก็จะไม่มีผู้เล่นใหม่เข้ามาแจมซะส่วนมากนะครับคือสามารถใช้วิธีนี้ได้เลยในการลงหา rift หรือลง portal อะไรเงี้ยถ้าเป็น portal คู่เนี่ยอาจจะต้องไปลงกับเจ้าของที่เขามาแปะลิงก์นะแต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็สบายไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมอันนี้คือวิธีแล้วก็ไปดูอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกเลยคือตัวละครตัวนี้สามารถที่จะการันตีได้นะครับ นี่เลย ตัวละครจูฮาบัสเนี่ยสามารถการันตีหาได้โดยการที่คุณเอา rift charge เนี่ยมาแลกนะครับจะเล่นถามว่าเล่นกี่ตาพี่คือคุณจะต้องลง rift อย่างเงี้ยกับวิธีที่ผมสอนไปเนี่ยวนๆไปอย่างเงี้ยประมาณเอาแบบถัวเฉลี่ยธรรมดาเลย16ถึง17 17เนี่ยการันตีแล้ว17ตาเนี่ยการันตีแน่นอน เอาเป็นว่า17ตาการันตีแน่นอนคือคุณจะได้ World Stone นี้มาคุณกด Exchange ไปเลยพอคุณได้ครบ พอได้ครบปุ๊บเนี่ยให้คุณไปลง rift อีกตาจูฮาบัสจะมาอยู่ใน ID คุณทันทีคือมันจะเด้งเข้า ID ทันทีเลย นะครับมันจะแค่นั้นเลยวิธีการที่จะได้จูฮาบัสมาแบบฟรีๆแบบการันตีก็คือลง rift ให้ครบ17ตานั่นเอง นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้มาแชร์วิธีง่ายๆหา rift หาจูอะไรอะจูฮาบัสแบบการันตีนะครับถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็น่าจะอธิบายเข้าใจเคลียร์แล้วถ้าไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างได้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย